กิจดิฉันเชื่อว่า สำคัญที่สุดคือสินค้ามันต้องดี ถูกต้องไหมคะ ถ้าสินค้ามันไม่ดีมันไม่สามารถที่จะมียอดขาย สูงขึ้นขนาดนั้นเลย ใช่ไหมคะ เมื่อกี้สวัสดีไปแล้วแต่ลืมแนะนำชื่อตัวเองนะคะ Diamond Master หฤทัยทวีอภิรดีชัยค่ะ พอได้รับไฟนะคะลุกขึ้นมาปุ๊บนะคะ จากที่นั่งปุ๊บลืมแนะนำชื่อตัวเองเนาะและก่อนที่จะเข้าไปในเนื้อหาก็ขออนุญาตแนะนำตัวเส้นเล็กน้อยนะคะ ดิฉันก็เป็นแม่บ้านลูกสองค่ะ ที่หน้าที่หลักคือดูแลลูกอยู่ที่บ้าน พอเราส่งลูกเข้าไปโรงเรียนเราปุ๊บอะค่ะ หลัง8 โมงเราก็จะมีเวลาว่างไปจนถึงบ่าย 3ใช่ไหมคะ ดิฉันก็อยากจะสร้างคุณค่าให้กับตัวเองค่ะ ปกติเป็นแม่บ้านธรรมดาคนหนึ่งค่ะ ที่มีสังคมค่ะ สังคมในรั้วโรงเรียน เล็กๆน้อยๆเหมือนกบอยู่ในกะลา แต่พอมาวันหนึ่งเมื่อ5 ปีที่แล้วนะคะ เพื่อนสนิทได้แนะนำ Atomy ให้กับดิฉันรู้จักค่ะ โดยที่ดิฉันก็ ไม่มีข้อสงสัยใด ๆ ยื่นบัตรประชาชนให้เพื่อนค่ะ ล็อกที่นะคะ ล็อกคิวไว้เลยตอนนั้น Atomy ยังไม่เข้ามาเมืองไทยนะคะ 5 ปีที่แล้ว ยื่นบัตรประชาชนให้ค่ะ สมัครล็อกคิวไว้เลย อยากจะขอมือนะคะ ตอนนี้ที่ท่านนั่งอยู่ตรงนี้มีท่านไหนที่เป็นสมาชิกใหม่มาครั้งแรกขอมืออีกรอบหนึ่งเลยไหมคะ สูงๆเลยค่ะ โอ้วันนี้เยอะมากนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับตัวเองด้วยนะคะ วันนี้คุณได้สิทธิ์นะคะ เป็นว่าที่เศรษฐีใหม่นะคะ ยินดีกับทุกท่านด้วย เพราะอะไรคะ เพราะว่าท่านมาถูกบริษัทถูกเวลาแล้ว บริษัท Atomy เป็นระบบออนไลน์ถูกต้องไหมคะ ตอนนี้อยู่เชื่อว่าทุกท่านนะคะ สั่งซื้อสินค้าทาง Shopee Lazada สนั่นเลย มีท่านไหนที่ยอมรับว่าไม่เคยสั่งซื้อขอยกมือหน่อยได้ไหมคะ อ๋อ ยังมี บางท่านนะคะ อาจจะหมุนไปแบบนี้คือแสดงว่าสั่งเยอะมากนะคะ ทุกท่านมีชีวิตอยู่กับธุรกิจหรือว่าโลกออนไลน์ไปหมดเลย เพราะว่าทุกท่านคะทุกท่านทราบไหม ทุกท่านเกิดมานะคะ เรามี 32 ส่วนเท่ากันยังไม่พอเหมือนกันยังไม่พอ หน้าผากของทุกท่านมีคำว่าผู้บริโภคทุกท่านเลย ถูกต้องไหมคะ มีท่านไหนที่ไม่มีมั่ง เป็นไปไม่ได้ อย่างน้อยคุณก็ต้องซื้อโค้กขวดหนึ่งใช่ไหมคะ หรือว่าอาจจะต้องซื้อแปรงสีฟันด้ามหนึ่งอะค่ะ ดังนั้นธุรกิจ Atomy อย่างที่ดิฉันบอกยอดขายทะลุ นะคะ และที่สำคัญคือบริษัท Atomy Absolute Quality Absolute Price Absolute Quality คือสินค้าดีค่ะ เกรดพรีเมียม Absolute Price สามารถจับต้องได้ สินค้าดียังไงล่ะ ดิฉันวันนี้จะนำทุกท่านเข้าไปสู่ใน ส่วนของสินค้าที่นำมาฝากในวันนี้นะคะ ก็คือสินค้าที่ทุกท่าน ต้องใช้ทุกวันวันละ2 ครั้งอย่างต่ำหรือว่าท่านไหนที่บอกว่ามันนั่งอยู่ตรงนี้ฉันไม่ได้ใช้ยกมือได้นะคะนั่นก็คือแปรงสีฟันนะคะของบริษัท Atomy หรือว่า Atomy Toothbrush ของเรานี่เองนะคะว่าแปรงสีฟันตรงนี้ค่ะของบริษัท Atomy สามารถป้องกันการเกิดแบคทีเรียที่ขนแปรง คุณสามารถใช้อย่างได้มั่นใจมากๆเลย มีท่านไหนยังไม่เคยใช้ยกมือค่ะไม่ต้องอายนะคะ ยังไม่ได้ใช้ใช่ไหมคะสปอนเซอร์นั่งอยู่ข้างๆไหมคะสปอนเซอร์คะ ติดต่อนะคะสั่งซื้อนะคะได้เลยแล้วก็ยื่นให้กับสมาชิกของท่านต้องได้ใช้ค่ะว่าแปรงสีฟันของเราเอ๊ะมันมีความต่างยังไงล่ะคะอย่างที่ท่านสตาร์เมื่อกี้บอกว่า ความรู้นะคะเรื่องสินค้าในการที่เราจะเป็นผู้บริโภคโอเคไม่เป็นไรเราไม่ต้องรู้ลึกซึ้งใช่ไหมคะว่า รายละเอียดสินค้ามันเป็นยังไงแต่ดิฉันเชื่อว่าที่นั่งอยู่ตรงนี้มีธุรกิจมากกว่าครึ่งค่ะ นักธุรกิจคุณต้องรู้อยู่แล้วว่า เนาะแปรงสีฟันน่ะที่วันนี้ยูเขามาแนะนำนะคะหรือว่า Atomy Toothbrush เนี่ยค่ะมันมีความต่างจากแปรงสีฟันตามท้องตลาดยังไง คุณต้องตอบได้ไหมคะ คุณต้องตอบได้นะคะเอาละวันนี้ดิฉันพาทุกท่านเข้าสู่นะคะว่า แล้วมันต่างกันกับท้องตลาดทั่วไปอย่างไรนะคะเพราะวันนี้เรามีสมาชิกใหม่เราจะไปช้านิดนึงนะคะเพราะอะไรเพราะว่าขนแปรงสีฟัน Atomy เคลือบด้วยผงทองคำ กว่า 99.9% เพราะอะไรคะทุกท่านทราบไหมคะ ไม่ทราบนะคะไม่เป็นไรค่ะอย่าคิดว่าเราใส่ผงทองคำเพื่อให้มันดูแพง ไม่ใช่นะคะเพราะว่ามันสามารถที่จะต้านเชื้อแบคทีเรียที่ขนแปรงของเรา ทุกท่านทราบไหมว่าอะไรในห้องน้ำที่สกปรกที่สุดคะ ชักโครกนะคะ ชักโครกใช่ไหมคะถูกต้องค่ะ อันดับที่สองก็คือ ดิฉันคิดว่าเป็นแปรงสีฟันนะคะ เพราะอะไรคะ ชักโครกคือเรากดลงไปปรื๊ดเราไม่ได้เข้าปากของเราใช่ไหมคะ พอเรากดชักโครกแล้วปุ๊บอะค่ะ สิ่งปฏิกูลมันก็จะปลิวขึ้นมาโดยที่เราไม่เห็นด้วยตาเปล่า ใช่ไหมคะแปรงสีฟันของเราไม่ได้ครอบด้วยฝาครอบมันเสียบไว้ตรงแก้วน้ำถูกต้องไหมคะแล้วสิ่งปฏิกูลมันไปเกาะค่ะ น่ากลัวไหมคะ อันนี้แหละเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ ทุกท่านเห็นไหมเวลาเราดูรายการอะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับของประเทศญี่ปุ่นนะคะ คนญี่ปุ่นเขาเข้าห้องน้ำเขากดชักโครกเขาจะปิดฝานะคะ เพื่ออะไรคะเพื่อให้สิ่งปฏิกูลนะคะไม่ปลิวฟุ้งค่ะ อันนี้มันเป็นความรู้นะคะว่า มันเป็นสิ่งที่ให้ความสนใจแล้วก็ให้ความสำคัญกับสิ่งเหล่านี้ใช่ไหมคะแปรงสีฟันตัวนี้ค่ะยังไม่พอบริษัท Atomy นะคะยังมี super slim ปลายเรียวเล็กกว่า 0.03 มิลลิเมตร นะคะซึ่งมีความโดดเด่นมากๆเลยทุกท่านที่เคยใช้แล้วก็จะไม่เหมือนตามท้องตลาดทั่วไปนะคะและมันยังมีความยืดหยุ่นของขนแปรงอะค่ะเป็นมิตรกับเหงือกและฟัน แล้วก็กระพุ้งแก้มด้วยนะคะลิ้นของเราเวลาแปรงฟันเราก็ต้องแปรงลิ้นด้วยนะคะ บางท่านแปรงแต่ฟันอย่างเดียวค่ะแต่คุณลืมดูแลสุขภาพลิ้นของคุณเพราะอะไรคะเพราะลิ้นของคุณต้องรับรสชาติเวลาเรารับประทานอาหารเข้าไป อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญให้ความสนใจกับลิ้นเราสักเล็กน้อยนะคะเพราะลิ้นเราจะเป็นที่เก็บ เชื้อโรคนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญด้วยนะคะแล้วก็สามารถที่จะ Super Slim ตัวนี้ค่ะสามารถขจัดคราบพลักใน ปากหรือว่าในร่องฟันของเราได้แบบดีมากๆเลยทีเดียวนะคะวันนี้ลองกลับไปดูนะคะลองแปรงลิ้นของตัวเองดูนะคะว่ามันมีความนุ่มนวลมากๆเลยทีเดียวนะคะอีกทั้งแปรงสีฟันของบริษัท Atomy ค่ะได้รับรางวัล FDA Medical Device อันดับหนึ่งด้วย ได้รับรางวัลแล้วคุณสบายใจไหมคะ ไม่ต้องมีข้อสงสัยแล้วนะคะว่าสปอนเซอร์คะอันนี้คือมันคืออะไรนู่นนี่ไม่ต้องมีข้อสงสัยค่ะรางวัลพวกนี้ไม่ใช่ได้มาง่ายๆนะคะและอีกทั้งได้รับการรับรองนะคะจากคีฟ่านะคะซึ่งจะสามารถที่จะป้องกันหรือว่าต้านเชื้อแบคทีเรียในขนแปรงของเราด้วยนะคะและมีขนแปรงที่ หัวกลมมนที่มันไม่แหลมที่จะไปทิ่มกระพุ้งแก้มของเราเป็นมิตรกับกระพุ้งแก้มของเราเลยทีเดียวนะคะแล้วออกแบบมาด้ามจับนะคะที่มีความรู้สึกสบายใช้การแบบใช้งานได้แบบสบายจับแล้วก็สวยงามแล้วเรามาจุดเด่นดูจุดเด่นของบริษัท Atomy ว่าเฮ้ย toothbrush ตัวนี้มันมีจุดเด่นอะไรบ้างล่ะนะคะขนแปรงนะคะบางเฉียบนะคะขนแปรงมันจะมีความยาวอยู่ที่ 0.08 มิลลิเมตรค่ะนะคะแต่ว่าขนแปรงนะคะด้านขนแปรงที่เรียวนะคะเล็กกว่า 0.03 มิลลิเมตรเลยทีเดียวทุกท่านกลับไปนะคะลองยกขึ้นมาแล้วก็ส่องดูตรงปลายปลายอะค่ะปลายปลายที่เราจะต้องถูกับกระพุ้งแก้มหรือว่าลิ้นของเราตรงนั้นนะคะมีความยาวนะคะเล็กกว่า 0.03 มิลลิเมตรนะคะแล้วมีจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าขนแปรงนะคะก็จะมีเพือกด้วยผงทองคำ 99.9% อย่างที่ดิฉันบอกผงทองคำตัวนี้ไม่ใช่เคลือบแล้วให้มันดูแพงมีทองสามารถแกะเอาไปใช้หรือว่าเอาไปขายไม่ใช่นะคะเพราะว่าจะมีสรรพคุณคือขนแปรงตัวนี้ค่ะมันจะทำให้นะคะป้องกันการเกาะ เชื้อนะคะหรือว่าแบคทีเรียเข้าไปในขนแปรงของเราไม่ว่าเวลาเราใช้งานนะคะหรือว่าไม่ใช้งานอย่างที่ฉันบอกคือวางไว้ในห้องน้ำอะค่ะเวลาไม่ใช้งานตัวนั้นแหละเป็นตัวอันตรายที่สุดดังนั้นนะคะก่อนที่คุณจะใช้แปรงสีฟันทุกครั้งนะคะหยิบขึ้นมานะคะกรุณาล้างน้ำก่อนนะคะบางท่านอาจจะลืมล้างน้ำนะคะแล้วบีบยาสีฟันเลยทุกท่านคะสิ่งสกปรกค่ะแบคทีเรียมันจะเกาะที่แปรงสีฟันของเรานะคะโปรดระวังแล้วให้ความสำคัญสุขภาพของตัวเองสักเล็กน้อยนะคะแล้วก็มีหัวแปรงนะคะขนแปรงเนี่ยค่ะมันจะกลมมนอย่างที่ดิฉันบอกและก็บางด้วยนะคะแล้วจะมีคุณสมบัติที่หัวกลมเนี้ยทุกอย่างมันจะบางนะคะและสามารถที่จะซอกซอนเข้าไปในร่องฟันของเราอะ ถึงฟันซี่สุดท้ายเลยทีเดียวนะคะดังนั้นนะคะแปรงสีฟันนะคะ Atomy Toothbrush ของเราค่ะดูแลสุขภาพช่องปากของคุณได้ถึงฟันซี่สุดท้ายของพวกเราเลยทีเดียวนะคะและ ออกแบบมาสวยงามมากนะคะบางท่านอาจจะเคยใช้แล้ว คือด้ามจับสะดวกค่ะกระชับแล้วก็จับถนัดมือด้วยนะคะด้ามจับออกแบบดีไซน์มาเป็นแบบ diamond cut นะคะมีความสวยงามมากนะคะแล้วสามารถที่จะจับสบายนะคะแต่บางท่านคะเคยเห็นไหมคะว่าดิฉันก็จะทำกิจกรรมกับลูกค่ะแปรงสีฟันที่คุณใช้แล้วค่ะด้ามนะคะหรือว่าทั้งแปรงเลยไม่ต้องทิ้งนะคะ คุณสามารถที่จะเอาไปต้มน้ำร้อนนะคะแล้วมันดัดออกมาเป็นตัว S นะคะหรือว่าเป็นตัว U เป็นกำไลมือได้นะคะเอามาใส่สีสัน 5-6 ชิ้นแบบนี้ค่ะเรียงอยู่ที่กำไลมือโอ้สวยมากทุกวันนี้เห็น ในเพจของประเทศไต้หวันมีสมาชิกเขาแชร์มาใน Facebook อะค่ะเราก็มาทำกิจกรรมกับลูกดูซินะคะช่วงที่โควิดอะค่ะเรามาต้มน้ำนะคะด้วยหม้อ Atomy ค่ะแล้วก็แปรงสีฟันที่เราใช้แล้วอะค่ะแต่ละสีใช่ไหมคะของเราทั้งหมดมีสีเยอะมากใช่ไหมคะเอามาเก็บไว้สะสมค่ะเอาไปต้มน้ำแล้วทำกิจกรรมกับลูกแบบนี้ค่ะมันก็สร้างความสัมพันธ์ให้กับลูกกับแม่ได้ในช่วงโควิดอะค่ะ แล้วเมื่อกี้ดิฉันได้กล่าวว่าได้รับ certificate หรือว่าใบรับรองนะคะมาตรฐาน FDA Medical Device นะตรงนี้ค่ะก็ได้อันดับหนึ่งด้วยแล้วก็ได้รับผ่านการ ของสถาบันคีฟ้าด้วยว่า คุณปลอดภัยแน่นอนนะคะว่า แปรงสีฟันที่เคลือบด้วยผงทองคำ 99.9% ตัวนี้สามารถที่จะป้องกันการเกิดเชื้อแบคทีเรียในขนแปรงได้ดีเยี่ยมๆเลยทีเดียวนะคะ เคลือบด้วยผงทองคำ 99.9% ท่านคิดว่าราคาต้องแพงไหมคะ ต้องแพงนะคะเพราะว่ามันเคลือบด้วย ทองคำใช่ไหมคะพูดถึงทองคำต้องแพงใช่ไหมคะแต่คุณคะมาในบริษัท Atomy ค่ะ Absolute Quality Absolute Price ค่ะในราคาสมาชิกเพียงแค่เท่าไหร่คะ เสียงเบาแสดงว่าไม่ได้ซื้อจริงใช่ไหมคะ 280 บาท ขอบคุณมากนะคะ และสำหรับบางท่านนะคะ อาจจะคิดว่า เอ้ย ไม่เป็นไร ฉันไม่อยากซื้อราคาสมาชิก ฉันจะซื้อราคา ปลีกก็ได้นะคะ 360 บาท ถ้าเป็นท่านล่ะคะ ท่านอยากซื้อราคาสมาชิก หรือว่าราคาไม่สมาชิกคะ ราคาสมาชิกค่ะ ดังนั้นทุกท่านคะ ที่ยังไม่ได้สั่งซื้อหรือว่าสมัครสมาชิกนะคะ รีบสมัครสมาชิกนะคะคุณจะได้ราคา save กระเป๋าดีไหมคะ สวยยังไม่พอกระเป๋าแล้วก็ยังมีเงินเก็บด้วยใช่ไหมคะ พอเรารู้แล้วว่ามันราคาถูกกว่าแบบนี้ทำไมเราต้องจ่ายแพงกว่าล่ะคะ แล้วยังมี PV ที่ 4,500 PV ด้วย PV สูงมากใช่ไหมคะ แล้ววันนี้นะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวที่2ที่ดิฉันนำมาฝากมีแปรงสี